สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบูค่ะ คุณบอย สวัสดีนะคะคุณเอกค่ะ
เอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ บอยแปลว่าผู้ชาย ไหลมาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เอมาทำพิธีส่งมอบนะคะสำหรับรถAlphardนะคะ ซึ่งจะขาดตลาดกันอีกไม่นานนะคะ ต้องพูดก่อนนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้ข้อมูลก็เดี๋ยวฟังกันให้จบนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับคุณบูนะคะ ซึ่งเป็น ก็บอกเลยนะคะว่าทำธุรกิจแล้วก็ใฝ่ฝันที่จะมีรถคันนี้นานแค่ไหนแล้วคะ กี่ปีแล้วติดตามกันมา
2-3 ปีแล้วค่ะ
2-3 ปีแล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณบูบอกว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถซื้อAlphardป้ายแดงได้ ใช่ไหมอ่ะฮะ
ใช่
คือตอนที่ติดตามเนี่ยดูเพจพี่เอ๋เนี่ย ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้หรอคะทำไมอะคะ
ก็ อืม มันเป็นความฝันเนาะพี่เนาะมันไม่ใช่รถราคาถูกๆเนาะ
อืม อือฮึ
รถก็ราคาสูงอยู่กว่าจะทำมาหากินเก็บเงินมาได้เนาะ
ค่ะ อ่าฮะเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของตลาดนัดใช่ไหมคะก็คือมีตลาดให้เช่าอย่างเงี้ยเหรอคะให้พ่อค้าแม่ค้าเช่าอย่างเงี้ยเหรอคะค่ะแล้วก็เก็บหอมรอมริบเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่เอ๋บอกก่อนนะคะว่า อีกหนึ่งท่านที่ติดตามเรามานะคะแล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดด้วยว่าจะสามารถมีวันนี้นะคะแต่ก็มีคือดูทุกวันแล้วก็มีพลังบวกทุกวันใช่ไหมในการเก็บเงิน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้ววันนี้นะคะก็มาสร้างเขาเรียกว่าสร้างความฝันให้เป็นจริงได้แล้วนะคะผ่านมา 2-3 ปีเนาะอ่าฮะแสดงว่าขยันมากป่ะคะทำงาน
ขยันเก็บด้วยค่ะ
ขยันเก็บใช่ไหมสามีนี่ไม่ให้ใช้เลยหรือเปล่าคะ
<laughs> มีบ้างค่ะเขาก็มีรถของเขาอะค่ะ
<laughs> ดี มีบ้างให้ค่าน้ำมัน 200 300อะไรอย่างงี้ป่ะ
เขามีแต่งรถอยู่ <chuckles>
<laughs> ค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างนะคะที่เอ๋จะขอมาบอกกับทุกคนว่า ขอให้ขยันนะคะซื่อสัตย์อดทนนะคะ ออมด้วยเนาะอย่าลืมอันนี้นะคะก็สักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะเป็นของคุณนะคะอย่างเช่น คุณบูนะคะค่ะคุณบูก็สามารถที่จะสร้างความฝันได้แล้ววันนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ยินดีด้วยจริงๆนะคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับ AEY Auto คะ
ชอบพี่เอนะพี่เอเป็นคนเก่ง แล้วก็ใกล้บ้านด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อยากซื้อที่นี่เพราะว่าเวลามีอะไรปุ๊บเข้าที่นี่ครบครันตลอด
ใช่มีทุกอย่าง
อยู่ใกล้บ้านไม่ว่าจะ service หรือจะรถเสียรถยกอะไรมีหมดก็เลยแบบ
อ่าฮะ
ชอบค่ะ
อู่สีด้วย
ครบวงจรเลยค่ะ
ครบวงจรนะคะค่ะแล้วก็เมื่อกี้ก็บอกว่า
ค่ะ
ดีใจมากที่สามารถได้ซื้อรถกับเอแล้วใช่ไหมคะค่ะยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะและการบริการของฝ่ายขายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ดีค่ะ
ค่ะ
สอบถามได้ทุกอย่างให้การแนะนำทุกอย่างดีหมด
ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณบูเนี่ยเอารถคันเก่ามา
ค่ะ
ขายนะคะแลกกับรถคันใหม่นะคะในโครงการ Win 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 นั่นก็คือรถเวลไฟใช่ไหมคะค่ะนะคะก็สำหรับรถคันเก่าแลกรถคันใหม่ใช้ไรกว่าเดิมได้ราคาดีๆนะคะท่านใดที่อยากจะเอารถคันเก่ามา
ค่ะ
turn กับเราก็ทักมานะคะแล้วถ้าแลกรถคันใหม่ก็ได้ราคาดีกว่าท้องตลาดนะคะทุกท่านนะคะค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับเลยนะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าทำไมAlphardถึงจะเริ่มใกล้ขาดตลาดแล้วนะใครจะซื้อรีบซื้อสำหรับโฉมปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณบลูนะคะแล้วก็ คุณเอกนะคะไม่ผิดแล้วนะ <laughs> เข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอด
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งคันรถเลยนะคะเฮงเฮงรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาละค่ะถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่จะซื้อรถAlphardอยู่แนะนำ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
AEY ได้ยังไงบ้างคะ
แนะนำเลยค่ะครบวงจรค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายก็แนะนำดีนะคะมีอะไรถามได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวพี่เอกก็น่ารักมากเลย FC ค่ะ
<laughs> ดีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วน้องโบรู้น้องบูรู้ใช่ไหมคะว่ารถAlphardเนี่ยดูไลฟ์พี่ทุกไลฟ์เลยป่ะแล้วพี่อธิบายชัดเจนไหมสำหรับโฉมใหม่กับโฉมปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ชัดเจนค่ะ
ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าจะมีโฉมใหม่ออกปีหน้า ทำไมน้องบูถึงเลือกซื้อตัวปัจจุบันคะ
ชอบโฉมหน้าเขาด้วยนะคะ
อ่าฮะค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งรถใหม่กว่าจะมา
ใช่ไปลุ้นเอาอีก
ใช่ค่ะ
แล้วราคาก็แพงขึ้นมาอีกตั้งล้านกว่า
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะนี่แหละค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ตอนนี้หลายๆคนนะคะมาเอาตัวโฉมปัจจุบันเหตุผลเพราะว่าหนึ่งนะคะก็คือ รอ โฉมใหม่รอนานมากนะคะรอโดยที่เราเองก็ยังไม่ทราบด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเองโตโยต้าเองตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะประกาศนะคะประกาศเปิดตัวAlphardเนี่ยตั้งแต่วันที่รู้สึกจะเป็น 27 พฤษภาคม แล้วก็เลื่อนไปวันที่ 17 มิถุนายนก็คือ 17 มิถุนาที่จะถึงนี้ แต่ตอนนี้เลื่อนนะคะเลื่อนในเรื่องของการแถลงการนะคะ เปิดตัวนะคะ เลื่อนไปอีกนะคะ เป็นสิงหาคมยังไม่มีวันที่นะคะ เนื่องจากตัวชิปอะไรยังไม่เพียงพอในเรื่องของการผลิตนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนที่ผลิตออกมาใหม่เนี่ยตัวโฉมใหม่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ามันจะผลิตออกมาเนี่ยก็คือเป็น Alphard รุ่น Exclusive Lounge นะคะ ซึ่ง Exclusive Lounge ราคาต้องมีอยู่ประมาณ6ล้าน7ขึ้นลงนะคะและถ้าเป็นตัวแบบเนี้ยปกติเนี่ยนะคะตัวเครื่องปกติที่ไม่ใช่เราเนี่ยเขาจะออกมาเป็น Vellfire เพราะ Vellfire มันอะไรมันยังพอมี แต่ Alphard เนี่ยอะไรมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยออกมาเป็นแต่รุ่นเรานะคะ Alphard ตัวปกติ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเมื่อไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็หลายคนนะคะ ถ้ามีความพร้อมเนาะก็รีบตัดสินใจเพราะตอนนี้รถในสต็อกเอกคาดว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก จำไม่ได้ว่าถึง 40 คันหรือเปล่านะคะ มันเริ่มร่อยหรอละแล้วก็เต็มที่เลยคิดว่าประมาณสัก 3 เดือนก็น่าจะหมดละนะ2-3 เดือนก็น่าจะหมดถึงเวลานั้นหาในที่ประมูลถ้ามีก็ประมูลมา แต่ถ้าแบบรถสภาพไม่ดีแล้วเราต้องประมูลเราก็ไม่เอาอะค่ะนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาผ่าชมปัจจุบันได้ใช้ก่อนใครแน่นอนนะ ก็คือเรามีรถพร้อมรับได้เลย แล้วก็
ค่ะ
จองแล้วก็ได้ใช้ไม่ต้องไปรอลุ้นปีหน้า แล้วก็ราคาก็ถือว่า
ค่ะ
จับต้องได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเอาละค่ะ ก็เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะ ให้คุณจิ๊บพาชมรถนิดนึง ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ แฟนไม่พูดเลยอ่ะไม่ยิ้มเลย ยิ้มหน่อยสิ <laughs> อ่ะพาชมรถหน่อยค่ะคุณจิ๊บ
คันนี้นะคะจะเป็น Alphard SC นะคะ เป็นรุ่นท็อปน้ำมันนะคะ คันนี้ลูกค้าจะติดในตัวสเกิร์ตรอบคันมาด้วยนะคะ เป็นสเกิร์ตชุดแต่ง Modellista เลยค่ะ ชุดแต่งแท้นะ แล้วก็ด้านข้างนะคะจะเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวหูกระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวอะค่ะ แล้วก็ด้านในค่ะ ด้านในก็จะมีเป็นเบาะหนังภายในสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าและคู่กลางนะคะ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์แถว 2 ค่ะ แล้วก็จะมีตัวสลูปด้านบนนะคะ ด้านหลังลูกค้าก็ติดตั้งในส่วนของตัว ฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวกล่องเปิดท้ายค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแถว ที่ 3 นะคะ สามารถเก็บพับสัมภาระได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว ปิดไฟฟ้าด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงทักกันเข้ามาได้นะคะ อย่างที่คุณเอ๋แจ้งไปค่ะ ก็รถก็จะเหลือแค่ไม่กี่คันแล้วนะคะ ยังมีว่างพร้อมให้จับจองนะคะ แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจโทรมาที่ 02-587-4666 ค่ะ แล้วก็ 086-668-1999 นะคะ ของเราจะมี 2 สาขา สาขากรุงเทพจะอยู่ที่รามอินทรากม.14 ใกล้ๆแยกมีนค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะ จะเป็นสาขาโคราชค่ะ อยู่เยื้องๆเดอะมอลล์โคราชเลยค่ะ
แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดระยองนะคะ บ้านเกิดที่รักของเอนะคะ เตรียมตัวพบกันค่ะ เอจะยกกองทัพรถนำเข้าหรูบุกระยองบ้านเกิดที่รักนั่นเองนะคะ วันที่ 15 ถึง 21 นะคะ มิถุนายนนี้นะคะ ที่เซ็นทรัลระยองชั้น 1 ลานโปรโมชั่นนะคะ อยู่ข้างๆกับซิสเลอร์แล้วก็สตาร์บัคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะพี่น้องชาวจังหวัดระยองนะคะ
เชิญมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะค่ะ
ใช แล้วก็รถเราเอาไปนะ จุกๆเลยนะคะ 8 คัน
ค่ะ
นะคะ เป็นสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะค่ะ
<laughs>
แล้วก็ next station พรุ่งนี้เจอกันที่อยุธยา
ค่ะ
นะคะค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะคุณบลูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Don't force me out of bed in your society. Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, 'cause I just wanna shout.